ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมมาอยู่ในห้องส่งกับผมในขณะนี้และเห็นภาพที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าขณะนี้ท่านผู้ชมคงจะเข้าใจได้ว่าทำไมคนชื่อไตรภพ ลิมพัฒน์จึงมีฝันอยากทำรายการครัวคุณต๋อย
ฮะ
ครับ
นี่คือฝันของผมจริงๆนะครับ
วันนี้ฝันคุณเป็นจริงแล้ว
ใช่
แล้วทางเราเล็งเห็นคุณค่า
ได้คนละรายการแล้วครับเราจะขอมอบตับไก่ให้ใช่ไหมครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมฝันอย่างนี้จริงๆว่าทำไมมันเป็นไปไม่ได้เลยเลยว่าการค้าขายแบบนี้การค้าขายแบบชนิดที่เราเห็นเป็นรถเข็นหรือแบกระดินหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่
มันจะขึ้นสู่ระดับมาตรฐานอย่างนี้ไม่ได้เชียวเหรอได้แล้วครับร้านนี้ชื่อเฮียกรหมูทอดพระรามห้า
ครับ
เฮียกรหมูทอดพระรามห้าเนี่ยทำงานอย่างที่ท่านเห็นอย่างนี้จริงๆงานของเขาสุดยอดมากๆงานเขาเกิดจากผู้ชายคนหนึ่งเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อกรนี่แหละ
ครับ
แล้วตอนนี้มาเป็นเฮียกรจริงๆอยากทำไหมไม่เคยไม่คิดอยากจะทำเลย
จริงเหรอ
แม่เป็นคนทำมาแม่ค้าขายมาแม่อยู่จังหวัดอุดร
อุดร
แล้วแม่เองก็ทำมาก็เห็นแม่ทำมาตัวเองก็ไม่เอาเรียนช่างกลดีกว่า จริงๆเฮ้ยระดับชั้น
จะให้มานั่งแบกขายอะไรทอดๆอย่างเงี้ยโอ้ย
มันต้อง โอ้โหไม่มีทาง เพราะใครเพราะใครเพราะข้าคือเฮียกร ไม่รอด ต้องมาขายเหมือนแม่ แต่ว่าทำต่อจากแม่ได้อย่างสุดยอดมากๆและวันนี้จะมาสอนทำเครื่องในไก่ทอดกระเทียม ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธนกฤษบานพับทองจากร้านเฮียกรหมูทอดพระรามห้าครับ
เฮียกรครับ สวัสดีครับ
นี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นเวลามาไหมเห็นไหมครับกร ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกใช่ไหมเมื่อกี้ที่อาพูดถูกไม่ถูกลูก
ถูกครับ
ถูกต้องเลย
ครับ
แม่ขายมานานแล้ว
นานแล้วครับ
อยู่ที่
อุดรครับ
อุดร
ครับ
เรามองเห็นแม่แล้วก็เฮ้ยเป็นช่างกลดีกว่า
ครับ
เรียนเลย
ครับ
อยู่ทางนั้นเลย
ครับ
เรียนไม่เรียนเปล่าสักมันเลย
ครับผม
ชอบสักมาก
ใช่ครับ
สักมันทั้งหมดเลย
ครับ
ดูตรงแขนหน่อยได้ไหมพี่กรณ์
ดูดูตรงแขนนะดูดิสักทั้ง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ตัว
ยกหน่อยยกหน่อย
อนุญาตนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตพี่กรณ์ดูแขนนี้มาหน่อยอ่า
นี่คือคือเขาสักสวยจริงท่านผู้ชม
ครับ
ใช่ใช่ใช่ดู
ใช่อันนี้คือ
อ๋อนี่ไม่ใช่สักแล้วฮะนั่นจะจะแกะทองเขาแล้วฮะ
รอยสัก
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพชัดๆคืออย่างนี้มาตลอดเลยแต่เสร็จแล้วก็มาทำงานทางด้านนี้ต่อจากคุณแม่อยู่ดี
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้รักหรือยัง
รักแล้วครับ
อืมมันน่าจะรักอยู่แล้วฮะ ท่านผู้ชมรู้ไหมเดี๋ยวดูรายการแล้วท่านจะเห็นว่าทำไมเวลาครัวคุณต๋อยยกทัพออกแล้วเข้าไปกับผมด้วยเข้าไปด้วย
ไปทุกทัพเลยครับ
ทุกที่ครับ
ครับ ไปทุกจังหวัดเลยครับ
ทุกที่ ทุกจังหวัดด้วยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมจะเห็นว่าทำไมเราควรกินของแบบนี้ที่ทำสดๆและทอดสด
โอ้โห
ใช่
ๆท่านจะเห็นกับตา
คือหนู ใช่
มัน <laughs> ลุก
จริงคือ
เอาว่าเอาว่าอันนี้นะร้านเนี้ยตอนเราเจอเขาครั้งแรกที่เขามาร่วมทัพเราตรงพระรามสองตรงปิ่นเกล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคนต่อคิวว่าแบบเฮ้ยอะไรวะ
ต่อคิวอย่างเดียวครับต่อแถวอย่างเดียวเพราะมันสดใหม่และดูกรรมวิธีเขา
โอ้โห
มันหอม
ครับ
มันหอม
หอม
แล้วมันเป็นแบบนี้มันน่ากินจริงๆเขาทำได้ยังไงแล้วเราจะทำอย่างเขาได้ไหม
ครับถ้าเหลือ ถ้าเหลือก็แจกครับ ถ้าเหลือก็แจกห้ามเสียดาย
นี่คือเคล็ดลับเขานะฮะเวลาขายของเนี่ยสมมติว่ามันขายไปเสร็จแล้วตอนเย็นเหลือเอากลับบ้านไหมไม่เอากลับนะครับ
แจกเลยเหรอ
แจกครับแจกครับ
แจกจริงๆครับ แจกพักคือเรามันมีหลายบูธพักพวกอย่างนั้นเนี่ยจะเห็นเฮียกรเดินไปตามบูธทักนั้นแต่ที่เขาพูดน่ะไม่ค่อยเกิดขึ้นหรอกนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เพราะมันไม่เหลือครับ
หมด
โอ้โห
มันไม่เหลือแต่เหลือเขาแจกจริง
มันอ่ะจริงๆคือของแบบนี้คุณผู้ชมหนู
อืม
อืม
พูดอย่างหนึ่งว่าถ้ามันทำใหม่ๆ
อืม
หนึ่งคือมันอร่อย
อืม
แล้วสองมันหอม
ใช่
รสชาติเนี่ยหนูบอกว่าธรรมดาธรรมดาชีวิตคุณเราธรรมดาธรรมดาเลยคุณผู้ชมแต่อร่อย
ใช่ มาดูวิธีการที่เขาจะทำเครื่องในไก่ทอดกระเทียมครับ นี่ครับ
นี่ครับ
นี่คือครอบครัวของเรานะ
ครับผม
<coughs> ทั้งพี่น้องแล้วก็แฟนด้วย
ครับผม
ครับผม <coughs> แฟนมีเจ็ดคน
ครับ
คนเดียวครับคนเดียวครับคนเดียวเริ่มต้นจาก
ครับ นำเครื่อง นำนำเครื่องในไก่มาล้างน้ำสะอาดประมาณสามน้ำครับ
ต้องล้างให้สะอาดนะท่านผู้ชมล้างประมาณสามน้ำเลยแล้วพัก
แล้วพักให้เด็ดให้สะเด็ดน้ำสิบห้านาทีครับ
ครับ
แล้วก็ลงพริกไทยหนึ่งถ้วยตวง
ครับ
ซอสปรุงรสหนึ่งถ้วยตวง
ครับ
แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวง
ครับ
เกลือสองช้อนโต๊ะ
ครับ
แล้วก็งาขาวหนึ่งถ้วยตวงครับ
ครับงาขาวนี่เราคั่วมาแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
กระเทียมบดหนึ่งถ้วยตวง น้ำเปล่าพอประมาณครับ
ครับเพื่อที่จะทำเป็นเคล้าไงเครื่องเคล้าเอาแค่เคล้าให้มันเข้ากัน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ต่อต่อตับไก่เท่าไหร่ครับ
สิบกิโลครับ
สิบกิโลนะครับเอาตับไก่ที่ล้างที่พักไว้สิบห้านาทีนั้นแล้วเอามา
ผสมกับเครื่องหมักคลุกเคล้าครับ
ครับ
เอาคลุกเคล้า
คลุกเคล้าให้เข้ากันเคล้านานไหมครับ
นานอยู่ครับ
นานอยู่นะครับเสร็จแล้ว
ครับแล้วก็นำแป้งทอดกรอบ ห้าร้อยกรัมมา คลุกเคล้ากับตับอีกทีหนึ่งครับ
เอา แป้งทอดกรอบห้าร้อยกรัมนะครับ
ครับ แล้วคราวนี้นำมาใส่ถุงครับ
ครับ รัดให้แน่นเลยนะท่านผู้ชมเอาไปแช่
ครับแล้วต่อไปก็ไปแช่น้ำแข็งประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
ครับนี่ฮะกลบด้วยนะฮะแช่ไว้หนึ่งชั่วโมงให้เครื่องมันเข้าให้สนิทเลย
ครับ ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
ครับผมหลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปจึงนำเอาทั้งหมดออกมา
มา มาทอดครับตั้งไฟให้พอประมาณครับไม่ต้องร้อนจัด
ตั้งไฟ ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยลงทีละนิด
ค่อยๆลงทีละนิด
ใช่ครับ
ได้ยินแล้วนะฮะท่านผู้ชมไฟพอประมาณนะไม่ร้อน
แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆครับ
ครับ
เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆจนเหลืองแต่คราวนี้
ครับ
พอจะสุกแล้วเราก็เร่งไฟครับไล่ความชื้นออกให้ให้เครื่องในกรอบครับ
ครับ ให้มันกรอบนะครับ
ครับ ต่อไปน้ำจิ้ม
คราวนี้ทำน้ำจิ้มเอาน้ำเปล่าใส่ลงไป
ครับผม น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งถ้วยครับ
ครับ
น้ำมะขามเปียกหนึ่งถ้วยตวงครับ
ครับ
น้ำปลาหนึ่งถ้วยตวงครับ แล้วก็เคี่ยว
ครับ
ไฟไฟอ่อนๆให้มันเดือด
ครับ
เดือดแล้วก็ปิดไฟพักทิ้งไว้ครับ
ครับผมให้มันเย็น
ใช่ครับ แล้วนำพริกป่นหนึ่งถ้วยตวงครับ ข้าวคั่วหนึ่งถ้วยตวงครับ ผักชีไทยครับ ผักชีฝรั่งครับ แล้วก็ต้นหอมซอยครับ ต้องมาใส่ตอนที่น้ำมะขามเย็นแล้วครับ
มันเย็นแล้ว
ใช่ครับไม่ให้ผัก
ไม่งั้นผักมันจะสลด
ใช่ครับผม
ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นน้ำจิ้ม
ใช่ครับ
และนี่คือเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดของเครื่องในไก่ทอดกระเทียมครับ น้ำจิ้มที่เขาทำทั้งหมดเมื่อสักครู่ที่ท่านผู้ชมเห็นทำอยู่แล้วมันออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับ
ใช่ฮะ
มันจะออกมาเป็นรูปร่างขวดอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะแล้วเวลาเราจะกินจริงๆเราก็เขย่า
ใช่ครับผม
อย่างนี้แล้วเราก็ใส่เข้าไปในถ้วยของเราได้เห็นวิวัฒนาการหรือยังครับมันไม่ได้อยู่ในถุงพลาสติกอีกต่อไปแล้วนะครับ <laughs> มันไม่ได้อยู่แล้วก็นี่เวลาที่ไปตามยกทัพตามอะไรต่างๆคนเนี่ยชอบวิธีที่ทำทั้งหมดเมื่อกี้บอกนะเป๊ะจริงๆนะแต่มันขี้เกียจทำครับซื้อเอาดีกว่าขวดเท่าไหร่ครับ
ครับ ซื้อดีกว่า
สี่สิบสามขวดร้อยครับ
สามขวดหนึ่งร้อยบาทเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยพอใจที่จะ
อืม
ซื้อกลับบ้านดีกว่า
ซื้อดีกว่า
ครับ
ครับ
นะครับ
อันนี้ของเขาอร่อยมากนะ น้ำจิ้มเขาอันเนี้ย
อืม
ผมถามว่า
แต่นี่ในการทำงานทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชมเราเน้นจริงๆเลยว่าตับของเขาต้องสดวันต่อวัน
ใช่ครับ สดวันต่อวัน
ใช่ไหม
ไม่อย่างนั้นจะคาวครับ
ไม่งั้นจะคาวตับต้องสดวันต่อวันเลยกระเทียมกับพริกเนี่ย
ใช่ครับ แล้ว ครับ
ต้องบด
ต้องเยอะ แน่นครับ เครื่องต้องแน่นครับไม่อย่างนั้นจะคาวครับ
แน่น ต้องเครื่องแน่น
ใช่ครับ
ทำใหม่ทุกวัน
ครับ
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือน้ำมันต้องใหม่ทุกวัน ทอดแล้วต้องกลั้นใจทิ้งเลยครับน้ำมัน
โอ้โห
ใช่ครับ
ฟังดีๆนะท่านผู้ชมกระทะที่มีเห็นหนึ่งกระทะที่ทอดเมื่อกี้สมมติเราทอดหนึ่งกระทะสิบกิโลไปแล้วเนี่ยนะ
ใช่ครับ ต้องเปลี่ยนครับ
น้ำมันนั้น
ต้องเปลี่ยนเลยครับ
กลั้นใจทิ้ง
ใช่ครับ
เพราะเลือดในตับมันจะลงไปอยู่ในน้ำมัน
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วเอาไปทอดใหม่อีกอีกกระทะหนึ่งจะไม่อร่อยเหมือนเดิม
ใช่ครับผม
นี่
ถามว่ามันทอดได้ไหมทอดได้
ได้มัน
ได้ครับ
แต่มันมันไม่อร่อย
ทอดได้ทอดจนน้ำมันเป็นสีดำเลยก็ได้
ใช่ฮะ
แต่มันจะไม่อร่อยเหมือนกระทะแรกอีกต่อไปเพราะฉะนั้นต้องกลั้นใจทิ้งเลือดมันมีคาวคาวเลือดลงไปมันจะไม่อร่อยเวลาทอดทอดไฟกลางก่อนค่อยๆไปพอมันเห็นเหลืองแล้วเหลืองแล้วถึงเร่งไฟเต็มที่ไล่ความชื้นแป้งมันจะกรอบ
ใช่ครับ ครับ ครับ แล้วเครื่องในเรานี่คือคัดจากโรงงานโดยเฉพาะเลยครับ
อืม
ครับ
เป็นฟาร์มปิดผมไม่ขอบอกชื่อนะครับเขาทำจากฟาร์มปิดจริงๆและทั้งหมดที่เขาขายกันอยู่จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นความแตกต่างที่มาจากกระบวนการคิดแบบคนสมัยใหม่
ครับ ใช่ครับผม
อืม
เป็นกระบวนการคิดไง เชิญลิ้มลองอ้าวตายแล้ว เพิ่งเชิญนี่ลิ้มลองแล้วเหรอครับ ผมต้องลิ้มลองแล้วเหรอครับ นี่ครับอย่างที่เขาพูดนะครับ
พี่กรณ์อันนี้มันเก็บไว้ได้กี่วันอ่ะ
ครับ ถ้าเราแช่ฟิตนะครับ อยู่ได้ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือน
ใช่ครับ
แต่เคยมีคน
แล้วถ้าไม่ได้แช่
มีเคยมีคนเก็บไว้สามสิบปีพี่
อยู่ประมาณเจ็ดวันครับ
มีคนเก็บไว้
มีคนเก็บไว้สามสิบกว่าปีเอามากินได้
ใช่ใช่
กินไม่ได้อยู่แล้วฮะ
เก็บได้ เพราะฉะนั้นเก็บสามร้อยปีก็ได้นะครับเก็บได้ประมาณสามร้อยปี
ได้ครับ เชิญฮะ
เออเอามากินได้
ครับนี่ฮะ อือหือ
คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี่คือร้านเฮียกรหมูทอดพระรามห้านะครับนี่คือเมนูชื่อว่าเครื่องในไก่ทอดกระเทียมดูดิดูดิดูตับดิ
ดูดิท่านผู้ชมดูดิ
โอ้โห
ตับมันเป็นอย่างนี้
นี่คุณผู้ชมหนูไม่ชอบจับชอบกินหัวจืย
หัวเจย
นี่นี่นี่ผมตับล้วนๆเลยนี่จิ้มอย่างนี้
โอ้จิ้มน้ำจิ้มคุณไตรภพจิ้มน้ำจิ้ม
อือหือ
นี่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  มันได้ออกเป็นชิ้นอย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับแล้วเนี่ยก็คือเครื่องทั้งหมดที่เขาทอดและเร่งไฟตอนสุดท้ายอ่ะ อ้อย
คือผมไม่รู้จะผมจะพูดเกินไปหรือเปล่าแต่ผมพูดตามความรู้สึกเวลากินอาหารในแต่ละครั้ง ผมกินตับไก่เขาตรงนี้ที่ทอดอร่อยนะใช่อยู่แล้วแต่ผมรู้สึกถึงความสะอาดครับ
จริง
อืม
คือคุณผู้ชม
มันกลิ่นมันสะอาดมาก
เครื่องในไก่เนี่ย เอาตรงถ้าร้านบางร้านที่เขาเขาบอกว่าเราเราเรารู้เลยว่าเขาบอกเขาล้างหลายน้ำเนี่ย
อืม
พอกินเข้าไปแล้วรู้สึกเออเรากินความสะอาดไปบางทีเข้าใจครับ แหมมึงจะกระแดะล้างเทียบเดียวก็พอไม่ต้องอะไร
อืม
เข้าใจข้างถนนหนูก็กินได้
ใช่
มีกลิ่นหนูก็กินได้
ใช่
บางทีตับแบบว่าเวลาย่างมามีออกเขียวๆมาหนูก็ยังกินได้ แต่หนูจะบอกว่าร้านนี้ครับ สะอาดแล้วรู้สึกว่ามันอร่อย คุณผู้ชมหนูพูดได้แนะนำได้ไม่อายปากครับบอกเลยร้านเฮียกรหมูทอดพระรามห้าเครื่องในไก่ทอดกระเทียมเมนูนี้ครับ รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โอ้ยินดีนะพี่กรณ์ พี่กรณ์ยินดีด้วย
มัน มันได้แบบต้องได้
ต้องได้
มันต้องได้แล้วเขาไม่ได้ขายแต่ตับทอดกระเทียมนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับไก่กับหมูทอดอะไรทั้งหมดของเขาทำอย่างนี้หมด
เยอะมาก
แล้วไม่ได้คุยนะฮะเวลาไปยกทัพทีไรนะครับ คนทั้งยกทัพอ่ะก็ฝากท้องกัน
ใช่
มันจะฝากท้องกันไปฝากท้องกันมาถูกไหมถูก
ใช่ครับถูกครับ
จากข้างๆร้านก็ก้อนก่อนพี่เอาเลยพี่เอาเลยก่อนเองกินนี่เบื่อเบื่อก็กินอย่างอื่นถูกไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันทำกันอยู่อย่างนั้น
ใช่
เรายกทัพไปหาเราเถอะเราพูดจริงๆและปีนี้เราออกต่างจังหวัดทั้งหมดเยอะมาก
ใช่ครับ ไปทุกจังหวัดครับ
เราอยาก ไปทุกจังหวัดไปทุกจังหวัด
ไปทุกจังหวัด ใช่ครับ
ขอบคุณคุณธนกิจขอบคุณร้านเฮียกรหมูทอดพระรามห้าขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ มันก็มีข้อควรระวังในการดื่มชา
การดื่มน้ำชาที่ร้อนจัด ความร้อนของน้ำเนี่ยจะเข้าไปทำลายสารคาเทคชินนะครับที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในการต้านมะเร็งครับ
เขากินแก้วเดียว
คือไม่เคยใช้แก้วอื่นเลย
แต่เติมหลายรอบมากวันยี่สิบกว่ารอบ
น้ำพริกมันกุ้งครับ กล้าพูดเลยว่าอร่อยจริงๆ
ครับ
เขาใส่มันกุ้งสองรอบนะ
ผมว่าเป็นผู้หญิงจะยิ่งชอบหนักเลยเพราะว่ามันออกไปทางเปรี้ยว
ใช่ใช่ใช่
ถ้าวุดนิดนิดหน่อยๆก็มาแล้วลองกินสักสองสามตัวสิ
ไม่ได้ครับอา
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวมันตาย
ตายเลย
ตาย